ความขยันและความอดทนอาจไม่เพียงพอต่อหนทางไปสู่ความสำเร็จในอาชีพเกษตรกร การศึกษาหาความรู้เพื่อให้ได้ความจริง ยังเป็นคุณสมบัติที่สำคัญไม่แพ้กัน เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนชาวนาปริญญาตรีสนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีเพื่อให้เป็นอาหาร บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวอินทรีย์ด้วยหญ้าเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆชีวิต แม้ความขยันและความอดทน อาจจะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของอาชีพเกษตรกร แต่ก็คงไม่เพียงพอที่จะนำพาให้อาชีพเกษตรกรนั้นไปสู่ความสำเร็จปลดหนี้ปลดสินที่เกาะกินชีวิตมานานนม แต่การศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาก็เป็นคุณสมบัติที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะสิ่งเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนแสงสว่างที่จะนำพาให้เกษตรกรไปสู่ทางรอดในอาชีพได้ครับพวกเขาไม่สามารถปฏิเสธเทคโนโลยีอันทันสมัยในปัจจุบันได้ แต่ไม่ใช่เรื่องแปลกมากนักที่ผู้จัดการบริษัทซึ่งคลุกคลีอยู่กับระบบอินเทอร์เน็ตขณะทำงานบริษัทจะมีความสุขกับการเผยแพร่ภาพผลผลิตต่างๆทางการเกษตรของตัวเองผ่านโลกออนไลน์อยู่แทบทุกวันบนผืนนาที่ถูกปกคลุมไปด้วยท้องนาเขียวขจีในฤดูร้อน ความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำไม่ได้หอบอุ้มเพียงชีวิตพืชพันธุ์ธัญญาหารและผู้คนเท่านั้น แต่มันกลับทำหน้าที่สร้างความสุขอันเต็มอิ่มให้พี่มน ชาวนาผู้มีพื้นฐานอยู่กับงานบริษัท หลังพันธุ์ข้าวที่เขาปลูกด้วยรูปแบบเกษตรดินดี กลายเป็นพันธุ์ข้าวที่ถูกซื้อต่อจากชาวนารายอื่นๆ
ภูมิใจว่าชีวิตหนึ่งเราไม่เคยเหลียวหลังจะมาดูว่าชีวิตชาวนาเป็นยังไง แต่มาวันนี้จนถึงวันนี้จนถึงอีกต่อๆไปเนี่ย ผมจะพูดกับภรรยากับครอบครัวกับลูกว่า ถึงชีวิตแล้วล่ะที่อีกสัก สองสาม ปี จะทิ้งเงินเดือนแสน มาเป็นเกษตรกรเต็มเต็มขั้น เพราะเราเห็นแล้วว่าการทำเกษตร ถ้าเราทำในสิ่งที่ค้นหา หาวิธีการ หาเทคโนโลยี ค้นคว้า หาวิธีการมาทำ มันก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกับที่เราทำงานบริษัท แต่สิ่งนี้วัดผลได้ แม้จะเงินน้อยนิด แต่เรามองถึงว่าเราจะหาโอกาสในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับนาข้าวของเรา แปลงสิบ สิบกว่าไร่เนี่ยให้ได้นะฮะ เราไม่ได้บอกว่านี่คือเงินเดือน แต่เราบอกว่าอาจจะเป็นเงินปี แต่เราชีวิตที่เราได้ขึ้นมาเนี่ย หนึ่งชีวิตครอบครัว ชีวิตความยั่งยืน ถามว่าเราทำงานอยู่กับบริษัท ถามว่าเราได้เงินเยอะ แต่ค่าใช้จ่ายก็เยอะ แต่ถ้าเราอยู่นา เราอยู่ท้องที่นาทำข้าวกินเอง ขายข้าวในส่วนที่เราเหลือ แล้วหาสิ่งใหม่ๆ เพิ่มมูลค่าให้ข้าว คิดว่าค่าใช้จ่ายหรืออะไรต่างๆ ลดลง มันก็เหมือนเงินเดือนแสน เงินเดือนเราต้อง เงินเราต้องเหลือขึ้น แต่ถ้าเงินเดือนเราเยอะ แต่เราไปใช้จ่ายอย่างอื่นเยอะ เขาเรียกว่าค่าสังคมเยอะ มันก็ไม่มีค่า แต่ถ้าเรามีน้อยทำน้อยได้มาก ลดต้นทุนทำได้มาก ผมก็ว่ามีค่ามีเงินเท่ากับเงินเดือนแสน แต่สิ่งหนึ่งคนที่มีเงินเดือนแสนอย่างผมเนี่ย จะมาบอกว่า เฮ้ยมีความสุขนะ มีเงินเยอะ แต่เราทิ้งไปหลายๆอย่าง ห้าหก ปีนี้ สิ่งที่เราได้มากที่สุดคือครอบครัว มีลูกที่น่ารัก มีเมียที่น่ารัก มีครอบครัวที่ดี มีกิจกรรมอยู่ร่วมกันนะตอนเช้ามาเนี่ย ผมมาทุ่งนา ตอนเย็นนี่เขาสอนหนังสือเขาก็พาลูกมาดู นี่คือมาดูว่ามีอะไรบ้าง ต้นข้าวดีขึ้นไหม แต่สิ่งหนึ่งน้องชมพู่จะพูดเสมอว่า ป้าทำไมนาเรามีอะไรดินที่มันขึ้นมาตามต้นข้าว นั้นเราก็สอนให้ลูกว่านี่คือสิ่งที่ดินที่ดีเนี่ยมันต้องมีไส้เดือน ห้าหก ปีเนี่ยจะสังเกตเลยว่านาเราเนี่ย ถ้ายิ่งเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วปล่อยน้ำทิ้งเนี่ย สิ่งแรกเลยจะเห็นคอนโดไส้เดือนเนี่ยเต็มกอข้าวหมดทุกต้น
ไม่แปลกมากนัก ที่ชายคนหนึ่งผู้เป็นเสมือนเสาหลักของครอบครัว จะทุ่มแรงกายแรงใจให้กับท้องนาอันอุดมสมบูรณ์ เพราะเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งจะต้องกลับมาอยู่อาศัยเป็นชาวนาเต็มตัว เมื่อต้องเกษียณอายุจากงานประจำ และเมื่อถึงเวลานั้น เขาคงนำเงินเก็บมาซื้อที่นาเพิ่ม เพื่อขยายพื้นที่เกษตรกรรม ให้สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งเขาเชื่ออย่างสนิทใจว่ารูปแบบเกษตรดินดีคือวิธีที่สามารถพลิกฟื้นราคาให้กับข้าวได้
ผมต้องค้นคว้าไปเรื่อยๆเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับ เกษตรดินดี และอีกอย่างหนึ่งเราจะต้องไม่อยู่นิ่งถ้าเราทำเกษตร เราต้องหาสิ่งข้อมูลต่างๆเพิ่มตลอดเวลา ดูจากข้อมูลต่างๆเพื่อให้มูลค่าเราเพิ่มขึ้น โดยเราต้องมาให้ความสำคัญในเรื่องของเกษตรดินดีแล้วก็หาข้อมูลเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มมูลค่าให้ข้าว เพิ่มคุณภาพให้ข้าว และสิ่งหนึ่ง สรุปสุดท้าย ผมจะ เปลี่ยนจากชีวิตบริษัท พนักงานบริษัท มาสู่สามัญชนจริงๆในเรื่องของการทำเกษตร และ สุดท้ายนี้เนี่ย ผมขอขอบคุณท่านอาจารย์ประเสริฐจากใจจริง ว่าทำไมผมต้องขอบคุณ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ประเสริฐพูด จากคลื่นวิทยุต่างๆเราคิดว่าเวอร์ เราคิดว่าโกหก แต่วันนี้สัจธรรมมันเห็นแล้วว่าถ้าเราทำ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่เกษตรควรจะทำ แล้วจะได้เกษตรดินดีขึ้นมาเนี่ย ผมเชื่ออาจารย์ประเสริฐ
ปลายังคงแหวกว่ายแทรกตัวอยู่ตามต้นข้าว ไส้เดือนอันเกิดจากรูปแบบเกษตรดินดีซ่อนตัวอยู่ใต้ดินอันอุดมสมบูรณ์ แต่ก็พอจะเห็นร่องรอยของมันอยู่บ้าง ผืนนาเขียวขจีไหวตามลมร้อนด้วยความเป็นมิตร ระบบนิเวศที่เห็นต่างสร้างความสุขให้กับครอบครัวนี้ทุกครั้งที่ได้มาเยือน บางทีการเดินทางตามหาความสุขอยู่ทุกวันอาจไม่ได้ถูกต้องเสมอไป เพราะเพียงแค่เรามองย้อนกลับมายังผืนดินถิ่นบ้านที่ยังคงรอคอยการกลับมาเพื่อสืบทอดสายอาชีพดั้งเดิมของบรรพบุรุษ มันอาจสร้างความสุขได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องวิ่งหาหรือไขว่คว้ามากเกินไป ธานัท มูลทองสงรายงาน
ถ้าเรามีน้อยทำน้อยได้มาก ลดต้นทุนทำได้มากผมก็ว่ามีค่ามีเงินเท่ากับเงินเดือนแสน แล้วปัจจุบันนี้ก็วัดผลได้ชาวบ้าน แทบจะมานั่งคุยอยู่ทุกวันว่าข้าวเราทำไม กอแข็งแรงต้นแข็งแรงกอใหญ่ทำให้เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราได้ยินอาจารย์ประเสริฐพูด หรือเราในใจแรกๆเนี่ย คิดอยู่ในใจ แกโม้หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เราคิดแต่เราได้ทดลองทำกล้าตัดสินใจทำ กล้าที่จะทดลองของใหม่ๆและอีกอย่างหนึ่งเราจะต้องไม่อยู่นิ่งถ้าเราทำเกษตร เราต้องหาสิ่งข้อมูลต่างๆเพิ่มตลอดเวลา ดูจากข้อมูลต่างๆเพื่อให้มูลค่าเราเพิ่มขึ้น โดยเราต้องมาให้ความสำคัญในเรื่องของเกษตรดินดีแล้วก็หาข้อมูลเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มมูลค่าให้ข้าว ทำในสิ่งที่เกษตรควรจะทำ แล้วจะได้เกษตรดินดีขึ้นมาเนี่ย ผมเชื่ออาจารย์ประเสริฐ
พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยน ความสุขของฉัน นั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอ นับเวลาจากนี้ จะพลีกายใจและวิญญาณ ให้กับเธอเป็นพันธกิจรับใช้ผู้ให้ชีวิต เป็นพันธกิจรับใช้
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานตมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอถ้าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช